สวัสดีครับผม กลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่าครับ กับ เอ็ค อุบลคนก้นครัวครับผม ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับผมพร้อมแล้วเราไปรับชมเลยครับผม มื้อนี้มาอัปเดต ลูกไก่ มองโกลูกผสมครับ ไก่มองโกผสมเล็กฮอน นี่ครับ เป็นผลงานจากตู้ฟักไข่ ดี ไอ วาย ราคาแบบประหยัดครับ เริ่มจิกกินอาหารสองตัว นี่เป็นสองตัวแรกที่ออกมาก่อนครับ <coughs> แล้วก็มื้อนี้จะมีอีกฟองหนึ่งกำลังเจาะไข่ครับนี่นะครับ ตัวเล็กน่ารักครับ มีเพื่อนแล้วครับ นี่จะออกข้อแดงๆคือแม่ครับ ข้อแดงแต่ว่าผิวโดยรวมข้างนอกมันยังเป็นขนขาวครับ นี่ตัวนี้จะออกก่อนครับ ส่วนตัวนี้ออกที่หลังครับ นี่เดี๋ยวผมจะพามาเบิ่งช่วงนี้ก็เริ่มทยอยเจาะไข่ออกมามื้อละฟองครับ เพราะว่าบ่ได้เอาลงพร้อมกันครับ ในคราวเดียว นี่ครับเห็นปะอืมครับเจาะมาอีกแล้วครับ ฟองนี้วันที่สิบสี่ครับนี่ครับนี่เห็นไหมครับ เริ่มเจาะออกมาแล้วครับ ก็จะปล่อยให้เขาเจาะออกมาเองครับ เพราะว่านี่คือปากเริ่มโผล่มาแล้วครับนี่แล้วก็ต่อไปก็คาดการณ์ว่ามื้ออื่นก็น่าจะเป็นฟองนี้ต่อครับ วันที่สิบห้า วันที่สิบห้านี่จะมีสองฟองครับไปสาม สิบห้า จะมีไข่หนึ่ง สอง สามครับ ฟองนี้เป็นไก่ไข่เล็กฮอนครับ ไข่ไก่เล็กฮอนขาว ไข่ไก่เล็กฮอนขาวครับ ตัวนี้เป็นไข่ของแม่ดำ ดำมองโกครับ ดำมองโกก็จะเหลือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับ ห้าฟอง ฟองนี้ยี่สิบ นี่ครับ ฟองนี้เชื้อเกิดดีครับ นี่เชื้อเดินดีมาก นี่สังเกตนะครับ ก็เริ่มส่งเสียงแล้วก็เริ่มกระเทาะเปลือกไข่ให้เห็นแล้วครับ นี่ครับ แล้วก็ดุกดิกดุกดิกครับ ส่วนอายุการฟักไข่ครับก็ตั้งแต่เริ่มเอาลงฟักจนฮอดเกิดจะใช้เวลาอยู่ ยี่สิบเอ็ด วันครับสำหรับไข่ไก่ ยี่สิบเอ็ด วันครับ แต่ว่าช่วงระยะเวลาในการส่องไข่เชื้อก็อยู่ประมาณวันที่ห้าครับ หลังจากนำลงฟัก ห้าถึงเจ็ด วันเราจะเริ่มส่องเชื้อครั้งแรกครับ ถ้าไข่ที่เขาสมบูรณ์ สมบูรณ์มีเชื้อมีหยังนี่ก็จะเริ่มเพาะเชื้อขึ้นมาในวันที่ห้าถึงเจ็ดครับ หรือบางฟองอาจจะเริ่มตั้งแต่วันที่สามก็เริ่มมีเชื้อแล้วครับ แต่โดยรวมแล้วก็จะเริ่มส่องกันประมาณห้าถึงเจ็ดครับ แล้วจะกลับมาส่องอีกทีหนึ่งก็วันที่สิบ เพราะวันที่สิบนี่เราจะเริ่มแยกได้แล้วครับว่าตัวใดมีเชื้อตัวใดบ่มีเชื้อ โดยรวมแล้วประมาณสิบวันครับ เราก็จะทำการเอาเราก็สิทำการคัดเอาไข่ที่บ่มีเชื้อออกครับ ส่วนฟองที่มีเชื้อเราก็ทำการฟักต่อ ส่วนไข่ที่บ่มีเชื้อนี่ก็สามารถนำไปต้ม กินได้อยู่ครับ บ่แม่นไข่เสียครับ แต่ว่าแค่เขาบ่มีเชื้อ เราก็นำไปต้มกินได้ ส่วนการกลับไข่ผมก็จะกลับ ไข่วันละ สามครั้งครับ เช้ากลางวันเย็นครับ ผมจะกลับอยู่สามครั้ง การกลับไข่ก็ ก็คือแค่จับพลิกแบบนี้ครับ พลิกฝั่ง หรืออาจจะ ขยับเพื่อกระตุ้นให้เชื้อเขา เกิดการตื่นตัวครับ ส่วนน้ำที่หลายๆคน ถามมาก็ น้ำผมก็จะเติมไว้ ใส่ถ้วย หรืออาจจะใส่ภาชนะจั่งใดก็ได้ครับ แต่ว่าที่ผมเอาใส่ถ้วยนี้เราก็เติมน้ำไว้ คือการเติมน้ำแค่บ่ให้แห้งซื่อๆครับ เพื่อให้เขาเกิดความชื้นบ่ให้น้ำแห้งซื่อๆครับ ก็คือสามารถ พอน้ำเริ่มน้อยลงเราก็สามารถ เติมได้ครับ เมื่อน้ำมันลดลงเราก็สามารถเติมลงได้ อันนี้ผมเอาตาข่ายมาป้องกัน การเวลา ไปทำงานแล้วลูกไก่ลักเกิดออกมานี่ เพื่อป้องกันการตกน้ำครับ เพราะว่าผมใช้ถ้วยน้ำ ใบใหญ่จักหน่อยปากกว้างครับ ก็ป้องกันการ เสียหายของลูกไก่ครับ เพราะว่าเขาอาจจะ ดิ้นแล้วก็ไปตกน้ำได้ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็แค่มาอัปเดต ตู้ฟักไข่ ดี ไอ วาย ครับ ตู้ฟักไข่ทำเอง แบบง่ายๆ ให้ ได้ชมกันครับ โอ้ย นี่ครับ ครับ ดื้อครับ ว่า อันนั้นก็ขอบคุณพี่น้องครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ ผลงาน ช่วงนี้ก็เริ่ม จิกอาหารได้แล้ว กินน้ำเองได้แล้วครับ แล้ว ครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชม เป็นกำลังใจให้ครับผม สวัสดีครับ